ครับ สวัสดีครับกับผมร้อยโทวรรณศิลป์ อินทราครับ ผู้ช่วยสัตรีอำเภอพบพระรักษาราชการสัตรีอำเภอพบพระนะครับครับในวันนี้ครับก็วันที่7นะครับได้มาจัดสถานที่ทำการตรวจเลือกนะครับพร้อมกับ เจ้าที่สาธารณสุขนะครับ มาให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการจัดสถานที่ในการตรวจเลือกปีนี้นะครับ ก็ปีนี้นะครับครับจะทำการตรวจเลือกนะครับวันที่8เมษายนนะครับ65นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีตำบลพบพระนะครับแล้วก็ตำบลคีรีราชนะครับยอดทหารกองเกินนะครับพรุ่งนี้นะครับทั้งหมดจำนวน254นายนะครับก็ทาง หน่วยเหนือนะครับทางจังหวัดยอดแบ่งเฉลี่ยนะครับสำหรับตำบลพบพระคีรีราชนะครับยอดแบ่งเฉลี่ยรวมทุกแผนกนะครับ มีจำนวน72นายนะครับก็ส่งช่วยนะครับมทบ310ครับจำนวน36นายนะครับและส่ง ช่วยมทบ39นะครับจำนวน36นายนะครับรวมเป็น72นายครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับส่วนของในวันที่9ครับเมษายน65นะครับครับเริ่มต้น 0600 ก็คือ6โมงเช้านะครับ6โมงเช้าพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่9นะครับ จะเป็นตำบลนะครับช่องแคบนะครับตำบลวะเล่แล้วก็ตำบลรวมไทยนะครับของวันสุดท้ายนะครับยอดทหารกองเกินนะครับที่จะมาเข้ารับการตรวจเลือกก็คือจำนวน288นายนะครับครับยอดต้องการรวมทุกแผนกก็คือจำนวน82นายนะครับส่งนะครับมทบ310นะครับจำนวน41นายนะครับแล้วก็ส่งช่วยนะครับมทบ39นะครับจำนวน41นายครับรวมเป็น82นายนะครับ รวมยอดทั้งหมดที่ต้องการนะครับของอำเภอพบพระนะครับจำนวน2วันนะครับก็ยอดที่ต้องการครับยอดแบ่งเฉลี่ยที่จังหวัดแบ่งเฉลี่ยให้ก็คือจำนวน154นายนะครับครับในส่วนของวันนี้นะครับก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าที่สาธารณสุขนะครับเป็นอย่างดีนะครับส่วนจุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดคัดกรองเบื้องต้นนะครับสำหรับกับผู้ที่มาเข้ารับการตรวจเลือกหรือผู้ที่มาให้กำลังใจนะครับก็สำหรับผู้ปกครองนะครับก็จะเข้ามาจุดแรกก่อนนะครับคือจุดคัดกรองเบื้องต้นนะครับจากอสมนะครับผมแล้วก็เข้ามาจุดที่2ก็คือจุดนะครับคัดกรองนะครับเกี่ยวกับครับบุคคลครับเช็คเกี่ยวกับ ATK นะครับต้องตรวจนะครับต้องตรวจ ATK 72 ชั่วโมงนะครับก่อนมาทำการตรวจเลือกนะครับจะถ่ายรูปนะครับพร้อมบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ผลตรวจ ATK นะครับให้เจ้าที่สาธารณสุขนะครับเพื่อการยืนยันเพื่อจะเข้ารับการตรวจเลือกนะครับ ส่วนผู้ที่มีอุณหภูมิสูงหรือว่าตรวจพบ ATK จำนวนนะครับ2ขีดนะครับหรือว่าติดเชื้อนะครับข่ายติดเชื้อก็จะมีครับเต็นท์สำหรับผู้กักกันนะครับแล้วก็สังเกตอาการนะครับ ครับก็จะอยู่ทางครับต่อแยกครับแยกฝั่งจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ครับแล้วก็พอเข้าเสร็จก็จะมีครับมีเต็นท์นะครับพักคอยนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามาการตรวจเลือกนะครับก็พอเสร็จพิธีพักคอยนะครับจะเป็น6โมงเช้าครับ6โมงเช้าครับ6โมงเช้าจะเป็นการ เริ่มนะครับเริ่มเข้าแถวนะครับเข้าแถวเพื่อเคารพธงชาตินะครับเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็7โมงนะครับ7โมงเช้าประธานกรรมการก็จะมาเปิดนะครับทำการตรวจเลือกครับ